ฮัลโหลฮัลโหลหวัดดี
ช่างมันเถอะครับมันก็แค่เกมอ่ะพี่ไม่อยากคิดอะไรมากครับ แพ้แพ้ช่างมัน
เล่น โหมด ห้าห้า กันดีกว่า นะ ขาดอีกหนึ่งที่ครับผม
F A อะไรอะ F A คืออะไร F A อะไรนะ F
ชื่อตัวละครหรือเปล่า F A U S T อืมไม่
มาพิมพ์ก็ได้ครับพี่ไม่ได้เล่นแล้วครับพิมพ์ได้เลยครับ มีดาวหลังชื่อมีดาวหลังชื่อ มีดาวหลังชื่อ
นั่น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 
อ๋อ
โอเค
เอาเดี๋ยวใครยังไม่ได้เล่นครับเดี๋ยวใคร
ครบแล้ว
โอเคครบ โอเคพอแล้วอ่ะ
Google กันดูเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเกมหน้าเปิดเลยห้องนะครับเกมหน้าไม่เชิญนะครับ
อ่า เราเล่นใหม่ก็ได้
เกมหน้าเปิดเลยห้องครับ ไม่เอาพี่ไม่อยากเล่นแล้วว่าปวดหัว เล่นแล้วท้ออ่ะพี่ว่า เล่นแล้วท้อ พิมพ์มาเลยผมพิมพ์มาเลยเดี๋ยวพี่อ่านเมนให้นะครับพิมพ์มา คอมเมนต์มาเลยผมคอมเมนต์มาเลยครับ สวัสดีสวัสดีครับผม จบตานี้พี่ add ชื่อผมหน่อยครับยัง add ไม่ได้นะครับยัง add ไม่ได้ ถ้าพี่เล่นบอกฟุต อะไรอะโยนฟรีคืออะไรอะ อ๋อจะแจกแจกผลเหรอ ขอบคุณสามบาทครับไม่ได้งอนนะผมไม่ได้งอนนะครับ สวัสดีครับ ต้องรอเดี๋ยวรอเกมหน้านะครับเกมหน้าเปิดเลขห้องนะครับเกมหน้าไม่เชิญนะครับ
ได้อีกตาอยู่นะ
พี่ว่าพี่ไม่เล่นดีกว่าพี่ว่าพี่เป็นผู้ชมอ่ะดีสุดแล้ว พี่เข้าใจความรู้สึกแล้ว เข้าใจความรู้สึกแล้วเวลาเล่นปุ๊บ ทีมออกทีมแบบไม่เข้าทีมไม่อะไร เข้าใจความรู้สึกแล้ว
<laughs>
เนาะ ไม่เล่นดีกว่าเล่นแล้วแบบรู้สึกท้อเลยอะแบบ เข้าใจความรู้สึกคนดูแล้วเวลาลงไปเล่นอะเจอทีมออกบ้างทีมแบบไม่เข้าไฟท์ไม่บวก เข้าใจความรู้สึกเลย
นี่แหละนะเล่นกับคนดูต้องทำใจครับผม
ผมไปอาบน้ำแล้วครับโอเคครับ เข้าใจความรู้สึกนะ พรุ่งนี้ ประกาศผลรอดออ๋อ ต้นไม้ของพ่อโอเคต้นไม้ เดี๋ยวรอเกมหน้านะครับใครจะเล่นด้วยรอเกมหน้านะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ R O V เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
โอ้โห
เหนื่อยกับคนดูต้องทำใจ แต่จังหวะจังหวะเอาจริงว่าพี่ว่าทีมพี่อะโอเคนะแต่เขาแบบไม่ยอมไม่ยอมจบอะเอาจริงพี่ดูจากการเล่นแต่ละคนแล้ว
มา
เหมือนเขาไม่อยากจบอะแล้วอารมณ์แบบ กึกกึกกักกักแบบ
มันเป็นงึกงึกกักกัก
เหมือนไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ แต่พี่เข้าใจแหละเนาะสไตล์แต่ละคนมันไม่เหมือนกันอะมันจะมันจะให้ทุกคนมา perfect เหมือนเรามันก็ไม่ได้เนาะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร พี่ ผมต้องทำยังไงถึงพี่จะจำได้ อ่าก็พยายามคุยบ่อยๆครับ คุยบ่อยๆเดี๋ยวพี่ก็จำได้เองครับ พยายามมาบ่อยๆคุยบ่อยๆ แจกมังกรพิษเลือกได้ครับโอ้โห พยายามชวนคุยโอเคครับ
ลิงกังลิงกัง no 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 ใจเย็นใจเย็น แล้วมาอยู่อะไรกันตรงเนี้ยสองตัวเนี่ยเลย ลิง
ของมังกร
มันเข้าป่าเราแล้วหนู สะกิดไปหนึ่งที สวย
An ally has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เย้ อ้าว
You have been defeated.
ไม่นะ ฉันลาโลกไปแล้ว เจ้าแรด
ผมเจอทีมอะไรไม่รู้ครับเทลเอาออกแจกเรื่องสิบตัว
ทีมอลูมิไร
พอกันนะเอฟเอ้ยวันนี้พี่ก็ปวดหัวแล้วเจอแต่อะไรก็ไม่รู้
มันต้องดักพุ่มเราอยู่แน่เลยปาก นั่นไง เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ตอนมัธยมพี่เคยจีบผู้หญิงไหมครับ ก็เคยครับผมเคยครับ เคยนะ
โอ้โหลิงข้างล่างเขาเข้าแล้วว่ะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ว่ะ
You have been defeated. An enemy has been defeated.
เจ้าเรด
Enemy ultimate.
เรียบร้อยฮะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยอะไร
ระวัง Abyssal Dragon ให้ดี
จะตายอีกแล้วเหรอ
Dragon has been defeated.
พี่เรียนจบยังจบจบแล้วครับผมจบแล้วครับ
Enemy onslaught.
ถ้าเรื่องจับผู้หญิงผมขอโอ้ยโอ้ยโหใจเย็นครับน้อง ติดไหมครับแบบครั้งครั้งแรกครั้งเดียวติด
ไฮ
คืออะไรอ่ะ อ๋อ
เฮ้ย
หมายถึงว่าจีบติดไหมหรอ จีบติดไหม มันก็มันแล้วมันแล้วแต่บางเคสนะครับถ้าบางเคสมันจีบง่ายก็ติดเลย
โอ้โห ทีมผมออกอีกแล้วอ่ะ
บางเคสจีบยากก็ค่อนข้างใช้เวลา
ทำไมกันเนี่ย
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
โอ้โห
Enemy ultimate.
ทีมผมออกอีกแล้ว
คนที่คนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม อ๋อ สายชาร์จกากหัวร้อนเอ้าทำไมอ่ะ สายชาร์จไม่ดีเหรอครับ อะไรอ่ะ
Your tower has been destroyed.
แฮม อะไรแฮมผมออกอีกแล้วแฮมแฮมคืออะไรอ่ะ
ทีมไหมล่ะ
อะไร อ๋อทีมผมออกอ๋อทีมผมออกโอเคครับ เอาจริงๆบ้าขนาดเมื่อกี้อ่ะที่พี่ไม่ได้ออกแต่แต่เขาแบบ
Enemy onslaught.
ไม่ได้เข้าไม่อะไรเลยก็เลยแบบ
Enemy bloodbath. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะทีมเรากำลังยับเยินเลย
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามเหมือนผมเหมือนผมไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้โห
กลับไปกันบ้าน Enemy dominating.
แน่จริงก็จับไม่ได้สิ เข้าดักแน่เลยเนี่ย โอ้โห
พี่ใกล้งานวันเกิดเพื่อนครับ แล้วซื้ออะไรให้เพื่อนผมดีครับ เออพี่ว่าน้องซื้อขนมไปให้เพื่อนก็ได้เนาะ
ขนมเปียกปูน
ซื้อขนมไปให้เพื่อนก็ได้ครับ
ปราบ
ทำการ์ดไปให้เพื่อนก็น่าจะดี ปวดหัวกับสายชาร์จ ผมไม่ต้องพยายามเพราะเขามาจีบเองเหรอ
ทีมเรากำลังอนาถยับเยิน
เจอแต่คนออกโอเคครับ
Enemy bloodbath.
โอ้โห ลิง
An ally has been defeated.
ล่อนไปนู่นด้วยนะ ถึงกับจุดจุดจุดกันเลยทีเดียว โอ้โห
Enemy
พี่เสียงหวานจังเลยครับ
legendary.
ประชดปะเนี่ย พี่ได้เรียนต่อไหม ไม่ได้ต่อแล้วครับทำไมครับ
Tower has been destroyed.
ไม่ได้เรียน ต่อครับ
Your tower has been destroyed.
ไม่ได้เรียนต่อครับ จากใจคนเคยคบ หืม ไปกินเหล้าแก้เครียดดีกว่า
โอ้โห ถอยแท้ถอย
Enemy dominating.
ปราบตึงกับทีมตัวเอง
Enemy legendary. Shut down.
เออ สักทีเถอะ
ไม่เล่นอะไรไม่ไม่เกมเล่นโยนดีกว่า พี่ผมจีบสาวติดด้วยจริงหรอ พี่มีอาชีพอะไรไหม อาชีพก็แบบ มีอยู่สองอย่างนะก็เป็นอาชีพแบบทั่วไปแล้วก็สตรีมเมอร์ครับผม
ว้าว
จบ stream คุยดิสนะ โอเคครับได้ครับ ดื่มเหล้ามันผม ดื่มนมดีกว่า เอ้ยอะไรเนี่ย เล่นคำคมเหรอเนี่ย ไอ้ยา มีคำคมด้วย
สมควรแรงอ่ะดูดิดูดิดูทีมเขาดิ
เอานะ
โอ้โหดูแต่ง ไปค่ามวยสิ
Your tower has been destroyed.
ถึงแม้อายุไม่ถึง แปลกๆนะคำคมอย่าเพิ่งไปนะพี่ผมเพิ่งมาอ๋อครับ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  พี่ชื่ออะไรชื่อชื่อชื่อเคผมชื่อเคครับ
Enemy ultimate. Enemy double kill.
ชื่อเคครับผมยังไงก็
Tower has been destroyed.
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เอ๊ะ
Enemy bloodbath.
ก็ฝากเนื้อฝากใจนะ
Shut down.
ทีมอารูมีอะไร
เกมหน้าเปิดในห้องนะครับเกมหน้าเปิดในห้อง
Enemy bloodbath. Executed. Your tower has been destroyed.
แอดคิวเด
ไปสิไปสิ
พี่ชอบอะไรพี่ชอบอะไรคืออะไรงง พี่เคยสัมภาษณ์งานไหม เคยสัมภาษณ์งานไหมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยนะครับไม่ค่อยสัมภาษณ์เพราะว่าแบบ
ไปเอาไปเอามัน
ปากได้ครับผมเนาะเป็นเด็กเส้นนะฮะเด็กเส้นสามารถปากได้เลย
Enemy dominating. You have defeated an enemy.
เอ้าใครเข้ารหัสอะไรวะเนี่ย โอ้ย คิดถึงผมไหมคิดถึงครับ
เกลียดแค้นใช่เกลียดแค้น
ใครเข้ารหัสมา
เกลียดแค้นนักมวย
Ally has been defeated. Holy Dragon has been defeated. รวมตัวเตรียมบวก
ไม่ดื่มนมจะดื่มเหล้าลบ
ฝ่ายเราแตก
แก้เครียดเหมือนน้องคนที่เลิกลบไม่ลง
ว้า
พี่อยู่จังหวัดอะไรครับอยู่กรุงเทพครับจะมาหาเหรอ
โอ้โหโอ้โอ้ ตุบตับตุบตับ
ถ้ามีคนมาชวนพี่ทำงานบริษัทพี่จะ stream ต่อไหมก็ ก็ต้องดูก่อนครับว่าว่างหรือเปล่านะครับ
เอ๊ะ
ต้องหาเวลาว่างเนาะ ถ้าเกิดว่าต้องทำงานจริงๆอะไรก็อาจจะแบบ
และก็แพ้
ทำอ่าอย่างเช่นอาจจะมา stream แค่เสาร์อาทิตย์เนาะ เสียงเราหล่อผู้หญิงเขาชอบเหรอพี่ เสียงเราหล่อผู้หญิงเขาชอบเหรอ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับมันมันแล้วแต่ความชอบนะครับ มันแล้วแต่ความชอบ มันแล้วแต่ความชอบครับ โอเคนะครับจบแล้วนะครับมาทุกคนตาสุดท้ายแล้วนะครับ จบตานี้เดี๋ยวพี่ไปแล้วนะ วันนี้ก็สนุกกันมากเลยเนาะอาจจะปวดหัว เข้าเองนะผมเข้าเองเนาะ ใครเข้าไม่ทันก็พรุ่งนี้นะครับ หนึ่งสองสาม สองหนึ่งสามศูนย์ห้าศูนย์นะครับ ผู้หญิง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ชอบที่หน้าตาอีก ห้า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ใจอ๋อ โอเค